နေရာရာခိုင်နှုန်းမှာစစ်တပ်ရာခိုင်နှုန်းပါဝင်ယှဉ်ပြိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကမ်ပိန်းကိုပါဝင်အားပေးဖို့ရှင်ပြိုင်တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้วันที่สิบสองเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสามนะครับ
ဒီ ကမ်ပိန်း ကို ပြုလုပ် ရခြင်းရဲ့ ရည်ရွယ်ချက် ကတော့တော်လှန်ရေး ကာလနှစ် နှစ်ကျော် အကြာ မှာ ကယား ကရင်နီ နေရာနှံ့ ကတိုက်ပွဲ အရှိန်တွေမြင့်တက် လာတဲ့ နဲ့အမျှ လက်နက် ခဲယမ်း တွေလိုအပ်လာ တဲ့အတွက် ကြောင့် ကမ်ပိန်း ကိုပြုလုပ်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ် ရှင်။
เมื่อวานนี้ มีข่าวอยู่หลายพื้นที่นะครับ เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอ่องลาย เข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับแล้วเข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆ
ကျမတို့ ကမ်ပိန်း ကိုပါဝင် နေခိုင်းမယ် ဆိုရင်
หรือเข้าไปแจกใบปลิวประกาศข่าว ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มปกป้องประชาชน กลุ่มไหนก็ตามนะครับ ที่ต่อต้านกับพวกมินอ่องลาย ถ้าเอาอาวุธปืนเอาโดรนระเบิดหรือเข้าไปให้กับพวกมินอ่องลายที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ จะให้เงินประมาณ สามสิบแสนของเงินพม่านะครับ ถ้าเอาโดรนเข้ามามอบให้กับพวกมินอ่องลายอีก จะให้เงินประมาณ ห้าสิบแสนของเงินพม่านะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกาย กองกำลังทหารมินอ่องลายพยายามทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้กลุ่มปกป้องประชาชนยอมมอบตัวหรือมอบอาวุธให้กับพวกมินอ่องลายที่จะเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับ แต่เมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สี่โมงกว่าๆ กลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนเข้าโจมตีฐานทัพมินอ่องลายที่ออกใบปลิวให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านทาล่อนะครับ ทำให้ทหารมินอ่องลายได้รับบาดเจ็บล้มตายไปหลายนายนะครับ เนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนไม่ยอมฟังพวกมินอ่องลายที่แจกใบปลิวให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับ ถ้ากลุ่มปกป้องประชาชนคนไหนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ถ้าอยากจะมอบตัวให้เอาอาวุธปืนเอาโดรนระเบิดเข้ามาทหารมินอ่องลายก็จะให้เงินอย่างมากมายนะครับ แต่กลุ่มน้องๆเยาวชนไม่ยอมมอบตัวให้กับพวกมินอ่องลายนะครับ ก็เลยใช้โดรนเข้าตอบโต้ทันทีในช่วงเวลา สี่โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้นะครับ ทำให้ทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไปหนึ่งนายหรือบาดเจ็บไปหลายนายนะครับ เนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนพยายามจะขับไล่ทหารมินอ่องลายให้ออกไปจากพื้นที่นะครับ เข้ามาในหมู่บ้านแจกใบปลิวแกล้งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับ เอาเงินเข้าสารมาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ แต่พี่น้องชาวบ้านไม่ยอมเปิดปากบอกที่อยู่กลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามป่าตามเขานะครับ ทหารมินอ่องลายก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้กลุ่มน้องๆเยาวชนเข้ามามอบตัวอยู่ในพื้นที่ ข่าวนี้ก็ได้มาจากกลุ่มน้องๆเยาวชนหรือ แอล พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองชองอูนะครับ เขตทางตะวันตกของภาคสกาย มีกลุ่มปกป้องประชาชนเคยโจมตีทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะครับแต่เมื่อวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายไม่พอใจกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับ ก็เลยเข้าโจมตีหมู่บ้านเปเยนที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับ ไหม้ทางหมู่บ้านนะครับ ประมาณสองร้อยหลังคาเรือนด้วยกัน
ကောင်ဒီဟို ထိတ်ချို လိုက်ဒီချက် ထိတ်ချိုလိုက်နေ။
หมู่บ้านใกล้เคียงได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับทางตะวันตกของภาคสกาย
မီလုံးဒီ လိုနောက်ဘက်က မဲတာ အဲမီ လုံးအဲလုံးလုံး နဲ့ဗျာ
ทหารกลุ่มนี้เคยถูกโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาแต่ก็เข้าไปในพื้นที่เอาไฟจุดเผาหรือทำร้ายพี่น้องประชาชน
အိမ် တစ်ထပ် မီ ရှို့ရင်ဝင်ပြရမှာ
เนื่องจากทหารมินอลายเข้าไปกวาดล้างอย่างหนักนะครับ
ငါတို့ကဘာ မှမိုင်းဆွဲ တာမပြောရင် ပြောမှာပါ
ทำให้พี่น้องชาวบ้านไม่มีที่อยู่ที่กินกันนะครับแล้วฝนก็ตกหนักในพื้นที่ต่างๆตอนนี้กองกำลังทหารมินอลายกดแค้นกลุ่มปกป้องประชาชนอย่างมากนะครับแต่ทหารกลุ่มนี้ก็ยังเข้าไปในพื้นที่แล้วไปทำร้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ติดกับถนนโมนิวาทางไปลัดชินนะครับตอนนี้ทหารมินอลายเริ่มจะเข้าไปกวาดล้างเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนเพื่อจะขับไล่พี่น้องประชาชนให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่น สองสาม วันที่ผ่านมาฝนก็ตกหนักพี่น้องชาวบ้านไร้ที่อยู่อาศัยกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองปะคกกูนะครับทางใต้ของหมู่บ้านทะเลกู กองกำลังทหารมินองลาย กับกลุ่มปิวซอทีร่วมมือกันนะครับแล้วใช้กลุ่มปิวซอทีขนอาหารการกินข้าวสารน้ำมันไปให้กับพวกมินองลายที่อยู่ติดกับหมู่บ้านทะเลกูแล้วกองกำลังทหารมินองลายรอรับข้าวสารอยู่ในฐานนะครับแต่กลุ่มปยุซอตินเป็นคนขับรถบรรทุกเข้ามานะครับมีกันประมาณห้านายแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นดักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับทำให้รถบรรทุกทหารปิวซอทีได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วมีไฟไหม้นะครับข้าวสารอาหารการกินน้ำมันถูกกลุ่มปกป้องประชาชนยึดหรือเอาไฟจุดเผาทั้งหมดนะครับแล้วทหารปิวซอทีเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสี่นายด้วยกันครับตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนจับกลุ่มกลุ่มปิวซอทีไว้อยู่นะครับที่เป็นลูกน้องพวกไม่นองลายหรือเป็นแนวหน้าของพวกไม่นองลายนะครับนี่ก็เป็นพี่น้องชาวบ้านเหมือนกันนะครับแต่เป็นพวกไม่นองลายที่ช่วยเหลือทหารไม่นองลายอยู่บ่อยครั้งนะครับชอบขนอาหารการกินข้าวสารน้ำมันให้กับพวกไม่นองลายอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนรู้ว่ากลุ่มปิวซอทีจะขนอาหารการกินเข้าไปให้กับพวกไม่นองลายนะครับก็เลยดักซุ่มโจมตีตามข้างทางในช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆของวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้นะครับทำให้กลุ่มปิวซอทีเสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วจับกลุ่มได้อีกสี่นายด้วยกันครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนยังไม่ปล่อยตัวนะครับแล้วยึดข้าวสารอาหารการกินหรือเอาไฟจุดเผาจนหมดในพื้นที่นะครับดูตามในภาพนี้นะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นรถบรรทุกสีฟ้าคันนี้นะครับมีไฟไหม้เกิดขึ้นทำให้กลุ่มปิวซอทีตอนนี้ไม่กล้าเอาอาหารการกินไปให้กับพวกไม่นองลายที่อยู่ตามป่าตามเขาหรือมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนพยายามจะตัดระเบียงพวกไม่นองลายไม่ให้อาหารการกินเข้าไปสมทบทัพที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับตอนนี้ทหารไม่นองลาย เริ่มจากกลัวกลุ่มปกป้องประชาชนเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนมีอาวุธใช้จำนวนมากนะครับทั้งลูกกระสุนปืนใหญ่ปืนเล็กตอนนี้ผลิตอยู่ในป่าทั้งหญิงทั้งชายช่วยร่วมมือกันเพื่อจะต่อสู้กับพวกมินองลายที่เข้ามารังแกพี่น้องประชาชนตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนมีทั่วประเทศนะครับเพื่อป้องกันรัฐของตัวเองนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองโมนีวานะครับกองกำลังทหารมินองลาย เตรียมกำลังรถประมาณเจ็ดคันทหารเกือบสี่สิบกว่านายเพื่อจะเข้าไปยังหมู่บ้านมอน แต่กลุ่มปกป้องประชาชน DKPDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวได้ไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทาง หลังจากนั้นรถขบวนทหารมินองลายมาถึงที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิด
အဲ့ဂျ မာကားပါဂျ မာကားပါ ဒီပါတယ် ပါတယ်တော့ ရက် လေခွဲကွာ ဟာ
ทำให้รถขบวนทหารมินองลายได้รับความเสียหายไปสองคัน
ပွိုင်း နေလေးမှာ ဟာကွ ာ
ทหารมินองลายเสียชีวิตไปสองนายในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆของวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้นะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านมอน
ကိုလွတ်တယ်မ လား အဲ့လွတ်တယ်မလား ကွက်တီပဲကွက်တီပဲကွာ ဒီ
กองกำลังทหารมินองลายขนอาหารการกินมีสังกะสีอยู่ในรถจำนวนมากนะครับเพื่อจะไปสร้างเป็นฐานตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนสกัดพวกทหารมินองลายไว้ได้นะครับทำให้รถขบวนทหารมินองลายได้รับความเสียหายไปสองคันแต่ส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากพื้นที่ได้นะครับ
ဒီ ကွက်တီကြီး ဝတ်တယ်ဝတ်တယ်
ในพื้นที่หมู่บ้านมอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนมีกันจำนวนมากนะครับเพื่อป้องกันทหารมินองลายจะใช้รถขบวนเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะเข้าไปยังภาคสกายนะครับถนนนี้ก็เป็นถนนสายหลักนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารมินองลายขนอาหารการกินเข้าไปสมทบทัพตัวเองนะครับมีรถได้รับความเสียหายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
အဲ့လို အိုက်ထိုက်တယ် ရုံမယ်နော် ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်